วิวเหมือนหนังซอมบี้เลย ไหนพกแอลกอฮอล์กับปิดจมูกด้วยนะคะ อันนี้เราอยู่ใน หนัง Walking Dead หรือเปล่าเนี่ย ไม่มีทั้งคนไม่มีทั้งรถเลย เมืองร้างค่ะ น่ากลัว เหมือนอยู่ในหนังซอมบี้เลย อันนี้คือวิวนะคะ ในหมู่บ้าน ไอ้ในบ้าน ซอยบ้าน เปล่าไม่มีผู้คนเลย ถนนเป็นของเรา ไม่มีผู้คน มีเราอยู่คนเดียว มันดู วิวเหมือนหนังซอมบี้เลย สู้ๆ บ๊ายบาย อันนี้ของที่ซื้อมานะคะ เปิดน้ำร้อนล้างก่อน เพราะเราไม่รู้ว่ามือคนที่ป่วยเขาจับหรือเปล่า ทำพลาด โอ้ยร้อน เทคนิคค่ะ มึงชอบความเย็นใช่ไหม ใช่ไหม กูแช่น้ำร้อนซะเลยมึง ตายซะ <laughs> เวลา 2 ทุ่ม ที่นี่เขาจะตบมือกันเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอและพยาบาล ทุกที่เราก็ตบบ้าง เห็นไหมคะ